เพราะเราสร้างสัจจบารมีมาหลายภพหลายชาติ เราอยากให้ถึงพุทธกาลนี้พวกเปรตพวกผีพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยพวกผ้าเหลืองห่มสัตว์เดรัจฉาน หรือพวกความบวชพวกนี้พวกมหาโจรในคาบของผ้าเหลืองนี้ล่วงไปหมดไง นั่นเรื่องของเรื่องนั้น เราคิดถึงเราเหมือนนั้น เราจะเห็นไง เพราะในสมัยที่เราที่เตรียมตัวของประชานั้น เราว่าเราจะไม่แสดงอาบัติกับพระในโลกมนุษย์ เพราะเรารู้ว่าพระในโลกมนุษย์ไม่บริสุทธิ์นะ ไม่ได้อย่างก็เสียอย่าง แล้วจะแสดงพระแสดงบริสุทธิ์แสดงอาบัติกับพระที่ไหน อาบัติเดียวกันก็แสดงไม่ตกอีกนะ เห็นไหมเราเป็นอย่างนั้น โอ้เราจะทำเพียรแบบสุดโต่ง นั่นน่ะจะทรงมาทรงผลและไปกราบพระพุทธเจ้าพระนสงฆ์ที่มหาปรินิพพานแสดงอาบัติที่นั่นนะ ให้พระพุทธเจ้าและพระนสงฆ์ท่านยอมรับ ว่าเราเป็นบุตรของพระองค์อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ เนี่ย เราคิดเรานี้นะแปลกนะเรานี่คิดไม่เหมือนหมด เบื่อหน่ายตั้งแต่นู่นจะเป็นฆราวาสนู่น เห็นพระวัดไหนก็พอกันพอกันไม่เกินกันเลยอ่ะ หลวงปู่หลวงตาในวัดวาอารามก็ดีโอ้กลัวแต่ไม่ได้เงินไม่ได้ขนมข้าวต้ม พอที่จะไปฝากลูกฝากเมียอยู่ในบ้านนั่นเห็นไหมล่ะ มันก็มีแค่นั้นนะลูกนะมันก็เลยเกิดความเบื่อหน่ายไปหมดเลย เทศเลยเทศเสียงเทศ ธรรมะอะไรก็ ต้องกินเหล้าเมาเหม็นหึงอยู่นั่นแหละ มันเห็นมาลูกเป็นอย่างนั้นเนี่ยอย่างนั้นปีนั้นปีที่เรา จ่อบรรพชา มีพระรูปหนึ่งท่านว่าก็ไม่ทราบว่าท่านอยู่วัดไหนนะ ท่านเป็นพระเราจำคำเทศได้จนถึงปัจจุบันเทศอยู่บ้านโคกป่าจิกนั่นแหละ เราเอาเครื่องเสียงไปงานบุญกฐิน อู้ท่านเทศดีนะ ท่านเทศดีนะท่านเทศเรื่อง สัตว์โลกเนี่ยมันเกิดมามันไม่มีอะไรที่จะยุ่งเหยิงมันไม่มีอะไรที่จะทำ มันก็มีแต่เรื่องกามอย่างเดียวท่านว่าเราก็ฟังอยู่ อ้าว เกิดมาไม่เคยได้ยินได้ฟังพระเทศแบบนี้ ที่ขึ้นธรรมะเทศนะที่เราเอาเครื่องเสียงไป งานต่างๆเฮ้ยพระรูปนี้เทศแปลกๆว่ะ นี่แหละที่บอกว่าเราได้ค้นคว้าในเรื่อง ไอ้นั่นน่ะในเรื่องประวัติของแม่ครูอาจารย์ก็เพราะว่าพระรูปนี้แหละ เอ๊ะเทศอย่างนี้นี่มัน ไอ้ แม้แต่เราปฏิบัติธรรมนี่เรายังฟังยากเลย แต่ว่าพระรูปอื่นหรือว่าคนอื่นก็จะฟังได้หรือแม่ครูบาสุกาก็ฟังได้หรือเราว่า เราก็นึกถึงตอนเรานั่น ตอนนั้นเรากำลังเริ่มปฏิบัติ เอาจริงเอาจังอยู่นะแต่ว่ายังไม่ได้อ่านประวัติหลวงปู่มั่นนะ แต่ฟังท่านเทศก็สะกิดใจอยู่นะแต่ก็เป็นความอะไรล่ะเขาเรียกว่า อันนี้ในใจมันค้างคาในใจไงเพราะว่าคนจะฟังรู้เรื่องเลยแม้แต่เราก็ยังไม่รู้เรื่องนะ ท่านบอกว่านี่คนเราไม่เกิดมามีแค่นี้แหละไม่สัตว์โลกนี่ว่า เกิดมาก็สมสู่อยู่กันเสพกามกันไม่เห็นมีประโยชน์อะไรท่านว่านะ ท่านรู้อย่างนี้เลยนะ ขึ้นธรรมะเทศในงานบุญกฐิน น่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้จะสร้างบุญสร้างกุศลน่าจะไปสู่คติภูมิท่านก็ไม่ได้เทศถึงเรื่องมรรคเรื่องผลนะ ท่านพูดอย่างนี้นะ ก็มีแค่นี้ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นมาท่านว่างั้น พอโตมาหน่อยก็สมสู่อยู่กันก็เสพกามกันไม่ว่ามนุษย์ไม่ว่าสัตว์เดรัจฉานผลสุดท้ายก็ตายจากกันไม่เห็นว่ามีดีอะไรขึ้นมาทำไมจึงไม่สร้างบุญสร้างกุศลเข้าสู่สุคติภูมิท่านว่านะ เราก็ฟังอยู่นะ ไอ้ผู้ฟังนี่มันจะไม่รู้เรื่องเลยเราว่าเดี๋ยวจะพูดเรื่องอานิสงส์กฐินอานิสงส์นั่นอานิสงส์นี่ก็ขึ้นธรรมะเทศเป็นหลายธรรมะ เอิกเอ่ยเอิกเอ่ยกันอยู่นั่นแหละส่วนมากเห็นอย่างนั้น เพราะเราเอาเครื่องเสียงไปงานตลอดนี่ใช่ไหมล่ะเรารู้นี่ ว่าเรามีเครื่องเสียงแล้วก็เอาเครื่องเสียงไปงานตลอด เราก็ไม่คิดว่าจะมีพระเทศอย่างนี้นะนี่บ้านโคกป่าจิกนั่นแหละ จากนั้นเราก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันเป็นเหมือนกับ จารึกไว้ในจิต ก็เลยไปค้นในประวัติของพ่อแม่ครูอาจารย์นี่มันก็หายากดิ โอ้จะไปค้นที่ไหนวัดไหนก็ไม่มีวัดไหนก็ไม่มีนั่นโอ้ถ้าไม่ได้ ทิศจันทร์เอามาเราก็คงไม่รู้เรื่องนะหอบมาหมดเลยนะ